คนโบราณเขาเตือนว่า เจอเงินตกตามถนนตอนกลางคืน ห้ามเก็บเด็ดขาด เมื่อคืนผมเดินกลับบ้าน ตาไวไปเห็นเหรียญสิบ บาท ตกอยู่บนฟุตบาท สภาพใหม่เอี่ยมเลย ด้วยความงก ผมก็รีบก้มเก็บใส่กระเป๋ากางเกงทันที คิดว่าลาภลอย พอก้าวขาเดินต่อ ขาผมหนักอึ้งเลยครับ เหมือนมีลูกตุ้มเหล็กมาถ่วงไว้ที่ขาข้างที่ใส่เหรียญ ผมพยายามลากขาเดินกลับจนถึงห้อง พอล้วงกระเป๋าจะเอาเหรียญออกมาดู ปรากฏว่าเหรียญสิบ บาทนั้นหายไปครับ แต่กลายเป็นก้อนสำลีเปื้อนเลือดเหม็นคลุ้งอยู่ในมือผมแทน ผมสะบัดทิ้งด้วยความขยะแขยง แล้วจู่ๆไฟในห้องก็กระพริบ ผมได้ยินเสียงผู้ชายพูดเสียงอู้อี้อู้อี้ เหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่ปาก ดังมาจากมุมห้องว่า เอาเงินค่าเดินทางกูไปแล้ว พากูไปด้วยสิ ผมหันไปมอง เห็นเงาดำๆนั่งยองๆอยู่ที่มุมห้อง ที่ปากของมันมีเหรียญสิบบาทนั้นยัดคาอยู่เต็มปาก และมันกำลังพยายามกลืนเหรียญลงคอ พร้อมกับจ้องหน้าผมเขม็ง